เห็นตัวมันบ่
บ่เห็นตรงเศร้า เรียบร้อย
นี่
มันเลียน
โอ้นี่ครับ
นี่ครับ เรียบร้อย
โอ้ ได้เลยครับผม
เป็นตัว
โอ้ยยางเยอะครับพี่น้องครับ อีกครั้งหนึ่ง พุ่นครับอีกครั้งหนึ่งผมพอไว้ ใส่ ชึบ ฮึบ ชึบ อุ้ย ไต่ขึ้นมาสิ เรียบร้อยแล้วครับผม พื้นหลายครับเป็น10แล้วครับ ตี โอ้
นี่ส่งให้จัดการ
โอ้โอ้โอ้ผมมีมือถือเหรอ
เลือกน้ำ
อุ้ย เจ้าเห็นบ่นั่น้
อุ ยบอกแล้วเอา
ข้างนี้เอาติ
จะไว้ เอา ถ่ายคลิป
เอาสุดท้ายสุดท้าย
ปื๊ด
สุดท้ายอีหลีครับ ข้างนี้
เหลือ2แคปซูล
สวัสดีครับผม
ที่ฝากน้องฝาก
คลิปที่2ครับของการ
แต่เอา
หา งมแมงดาครับผมใครอยู่ต้นหนานะครับ
เป็นกาแฟสมุนไพรที่
อายแล้วกำลังลงไปครับต้องไปแบบเงียบๆคนที่เขาถ่ายคลิปก่อนหน้านี้
มีในสาขาสมุนไพร
มาพออยู่นี่ท่านได้เห็นโต ท่านได้โตครับ
พี่น้องที่เป็นเบาหวานความดันไขมันลองซื้อไปกินเบิ่ง กล่องละ360 บาท2 กล่อง 620
ว่าท่านได้กล้าเข้าไปไกลครับอย่ามันเลื่อนลงนะครับซื้อนี่แหละ
ส่งฮอดบ้านฮอดเฮือน กาแฟดำ ความแตกต่างระหว่างกาแฟดำกับกาแฟ
บวก กอไม้อยู่กลางๆนั่นแหละ
ดำ
ว่ามันมางมแล้วทีหนึ่ง
รสหวานเลยนะครับเป็นกาแฟดำล้วนๆเลย
บ่ได้ครับ มึงรอบนี้สิได้บ่
กาแฟแดงแต่คือยังมีรสหวานอยู่แต่ว่า นะครับบ่มีน้ำตาลเป็นหญ้าหวานแทนนะครับ อ่ะลองเบิ่งพี่น้อง ส่วนชุดกำจัดยุงไฟฟ้าพี่น้องสั่งเยอะช่วงนี้นะครับพี่น้องมี ปัญหาเรื่องยุงเรื่องหี
มีบ่
เอาไปเสียบปลั๊กเปิดที่ข้างหลังเลย
หนีหรอวะ
บนนี้บนนี้
ชุดหนึ่งก็300 บาท2ชุดก็500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนพี่น้องใส่เบิดแล้ว
เห็นตัวอยู่วางเว้นเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย
วางยาเบิดแล้วซื้อใส่ละสา โทรมาหาวันนี้ขายแล้วหลอดละ100นะครับแบบเติม3หลอดส่งฟรีฮอดบ้าน
ทางล่างมีอีกบ่
นี่ สองห้างข้างล่าง
095 669 5912 095 669 5912 เบอร์1 2
บ่คือแล้วล่ะห้างนี้
1 นะครับ เมื่อเวลา 10 โมงวันที่ 16 ตำรวจสพ
มื้อเช้ามันต้องมาไข่อีก
จังหวัดร้อยเอ็ด
น้ำมันเลิกโพดหรอวะนี่ แม่นบ่ น้ำเลิกโพด แถวนี้จะหาไป บ่ได้ครับห้างแรกเดี๋ยวหาห้างใหม่ครับ โอ้น้ำตื้นๆหนึ่งห้างที่สอง
จักมันอยู่ไสแล้วมันหาพ่อเนาะ มันจะมาเขาพ่อเลยฮะ
มันหนีแล้วบ่
บ่หนีบ่หนีอะไรบ่หนี ห้างมันนั่นก็บ่หนีห้างหมูตัวทั่วไอ้ เอาไข่ไปแล้วก็บ่หนี มันไม่หนี อยู่หั่นแหละ
ข้อยงุ้มเบิ่งอยู่เดียวบ่เห็น
มันอยู่หั่นละเขาพ่ออยู่
มื้ออื่นค่อยว่างุ้มใหม่ นี่ครับผมไข่ แมงดา น้ำตื้นๆไปอยู่ไสล่ะฮึ
มันอยู่ไกลห้างนะมันอยู่ไกลห้างเลย
มีอีกบ่บัดนี้ หังนี่คืออยู่จังซี่
เห็นบ่
นี่ครับผม
เห็นเห็นเห็น งามเลยทางนี้ เดี๋ยวมันเอาหยาเพราะว่ามันอยู่ในป่า
เห็นตัวมันบ่
บ่เห็นตัวเศร้า เรียบร้อย
นี่
มันเลียน
โอ้นี่ครับ
นี่ครับ เปิดถุงน้ำ
ถือเอาละครับ
บ่พอให้นี่ เพิ่งมาเจอ
เอาไข่ออกเลยติ
เอาหลอกแล้ว
นี่ครับลักษณะของไข่แมงดา
ซ้อม
มา
ไม่อีกแล้ว นี่บ่พอนะบ่ชอบ
กับโปครับมือโป มือโป มือโปงูแมงดา หอมสุดเท่านั้น แมงดาฝ่อไข่ หอมก็สุงาม เจ้าผมก็ย่างหาอยู่เด้บ่เห็นว่าหางนี่
บ่พอบ่พอแปลกว่ะ
บังตาเขาบ่เห็นเอง ไข่คืองามเถอะ การหาอยู่หากินได้อครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา มีฝนมีฟ้ากะจังซี่แหละครับ พอได้อยู่ได้กิน ถามว่า มันสิได้แพร่บ่ก็เรียบร้อยแล้วครับบ่ได้แพร่อย่างแน่นอนน่ะ แต่ว่ามันก็หลายครับ ตัวอื่นก็ได้แพร่อยู่หรอก โอ้เลี้ยงแมงดาเฮาเอาไข่ไปหยังนี่ไอ้ เอาไปเล่นซื่อก็ไปกิน เอาไปกิน
เอาไว้นั่นก็บ่
เอาไว้มันก็ มันตายเนาะ ใส่อีกครั้งหนึ่งจะใส่แบบนี้ นี่ครับไม้ดักหนูผมมา
มึงมีไปสามห้างเจ้าเนี่ย
มาเอาเดี๋ยวสามครั้งมาท่าน
เนี่ยมึงอะไรสามห้าง
ใส่
นี่เราบอกป้าย
นี่ครับไม้ดักหนูงามๆเฮา เป็นได เป็นไดครับ เจ้าบ่ ขวยงามๆฝนตกมือเดียว เรียบร้อย ขวยดู แต่ก็ได้ไป จักตัวอยู่นี่สี่ตัวครับไม้นี่ ตัวเห็ดบ่วงขาดยังท่านได้อยู่เด้ คิดว่า หนีแล้วล่ะ เห็นปะ ว่ามีห้อยอีกเลยผมเอาอุปกรณ์ออกแล้ว เพียห้อยบ่วงขาด ไปครับหาไหม พอหางไม้เดี๋ยวไทยมั้งครับผม เจออีกแล้วครับผม หาไปหามาครั้งที่สองครับ เดินอ้ายมางุ้มให้ นี่เห็นว่า นั่น น้ำคุ้นๆกับอยู่บันไดอ่ะ
เนี่ยได้ป่ะ ว่ามันโซ่บนยางมันอยู่
สิได้บ่แค่นั้นแหละครับอัน ใครมัน
มันต้องมีอีกเนี่ย เว้ย เรียบร้อย
โอ้ ได้เลยครับผม
เป็นโตเลย
ถือตัวเลยดิเดี๋ยวได้เพิ่งเด็ดโอ้เด็ดเลย เจ้าเถือ
เป็นโอ้ย
สองครับ ไปเดี๋ยวพาไปอีกหม่องนึงไป หุ่นมุมนั่น ยางรัดให้น้าไปเอาเนี่ยใกล้ๆนี่
นี่ปะอ่ะอันนี้
ไปเมืองซื้อ
นี่เพิ่มปะ
เมืองแล้วหาวันละ ครั้งเดียวนี่แหละไป อีกหม่องนึงแต่บ่คือ ครับ ไปตำใส่ป่นเหรอตอนนี้
นี่มึงนี่โอ้ยตรงยางพัน
ทีใส่เอาห้างนั่นก้อนทันอู้หูก็พออีกสองห้างนะ บ่ติ
ถึงบ่นั่นนี่
มาเอาห้างนี้
ไม่หลาย
นี่ครับผม เจอแล้วครับเจออีกแล้วโอ้โห เยอะจริงครับนี่ เห็นปะ
มันอยู่กับใครสิต้องปาด
เห็นบ่นั่น เจ้าหน้าเจ้า
เห็นแล้ว พูดอย่างนี้แท้ๆ หมายถึงเห็นมันใครหิมปาด
บ่แม่นไข่แมงดาติ
แม่นี่มันจะว่าใครหิมปาดใครแมงดาละ
อ๋อ
ยางงามละใครล่ะใครงามกว่านี้คุณ คอเขา
โอ้ โหยางหลายครับผม
เห็นมั้ย
เอาไหมไอ้ตั้ม
แซ่บ
เบาๆเบาๆ
โอ้ยหมายาว แบบนี้เอาง่ายเพราะว่ามันอยู่กับไป มันเป็นต้นเดียวมันเอาง่าย
เห็นว่างมมังกร
มันเอาง่ายอยู่ต้นเดียว แบบนั้นก็เอาง่ายอยู่ต้นเดียว ถ้าอยู่แบบในป่าอย่างฮกเอายาก
เอางมถิ่นฮี
บ่รู้ว่ามันอยู่หม้องไหน
โดนบ่ หนีได้ติ
จุดโด อยู่วะ
โอ้หนีได้
เรียนนี้เลยวะ
จะเห็นมันแลนติ
ตีมือเลย
โอ้มันแลนน้ำมืออยู่ ปล่อยไว้เหมือนหลังหม้อก็ได้
จุดโดเอ้ยเขาอยากต่อ
บ่ได้ซ้ำติ ปล่อยไว้เดี๋ยวมื้อหลังมาเอา เอาหางนั้นก่อน
ยืนมาก็ได้
หางต่อไปอยู่พุ่นครับ
เอามือวะ
หนีแล้วปล่อยมันโหลด
เอามือมัน เอามือไปเลย เรียนตามมือไปได้ปะ มันเรียนเลยเด้ มันเราต้องใช้กันมัน เรียนตามมือได้ท่านเดียวหัน
เอาหางนั้นเอาหางนั้น
โอ้โห
อยู่กอเขา โอ้อยู่ต้นเขาเลยครับ
งามเลย
แต่ว่าน้ำคือเลิกแต่
ก็ขาดดอกข้างเดียว นี่ ไปว่ะ
โอ้อย่าว่าบ่ได้
แลนไปทางพุ่น
หลุดมืออีกติ
แลนพุ่น แลนทางพุ่น แลนหนีเลย
ผาดสองครั้งเลย
แลนหนีเลย
มาเป็นหยัง
มันซูนมือเขามันแลนไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวหาใหม่ หาอีกบ่อึด
อืม
เดี๋ยวยางหาทางไหนก่อน โอ้ยยางเยอะครับพี่น้องครับ อีกครั้งหนึ่ง พุ่นครับอีกครั้งหนึ่งผมพอไว้ ใส่ วิ่งข่อยบ่ลงไป เข่าเพิ่นเจ้าลงไปผู้เดียวพอ นั่นครับครั้งหนึ่ง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่
เดี๋ยวถ้าอยู่ทั้งพี่แหละไม่อยากลงหลายคน <laughs> เดี๋ยวเจ้าสิว่า เข่าวัน อู้ไฮนี่หาหังเหรอครับ6 ครั้ง เจอ6 ครั้งเลย บ่อยู่อีกดิ พี่มาเอาหังเอาง่ายๆพี่ นั่นมาเอาย้ำเศร้า หลังที่3แล้ว นั่นครับ
อีกข้างหนึ่งอยู่ไหน
พุ่นเห็นบ่ อยู่สุดพุ่นในพุ่มหญ้า
ไปดีปะ
หลายบ่
เขาบอกมันหนีเลยนี่ มันจะเป็นไข่มันไก่เป็นไข่เลยมันไก่เป็นตัวแล้วนี่
โอ้ยนี่มาอยู่โดนแล้วติ
มันอยู่โดนแล้ว โอ้ยออกแล้วนี่ไข่มันตรงเหรอ
จัดการมันสั่น ชึบ ฮึบ ชึบ อุ้ย ไต่ขึ้นมาติ บ่ได้ติ ข่อยละว่ามันไต่ขึ้นมาบ่ได้มือเจ้า มันหนีละติตามโอ้ ผ่านได้แล้วครับ
ขาด
ปล่อย
น้ำมันลึก
ปล่อยไว้ปล่อยไว้
มันระวังไฟไหลน้ำมันลึก
มาเอาพี่ ผ่านฟรี
โอ้ยตาย
ครั้งนี้บักยางงาม อุ้ยผมพอเห็น
มันง่ายเลยดิ
พาด พาดอยู่ใกล้กัน3 หังครับผม4 หัง <laughs> แต่ว่าเอาบ่ได้
สามสอง
หลาย
ห้างนี้คักเลยห้างนี้
เป็นจะอยู่บ่ พลาดไปซี่แล้วเด้ <laughs> หลายครับพี่น้องครับ มันจะเคยพอ โอ้โหเรียบร้อยพี่มาเอาห้างนี้ต่อเลย เอาออกยัง ไปหันละ เจ้าเสียเอาไปยังดิน้ำข่อยกับ2 อันเหรอ เอาไว้ให้ล่อคนห้าคนมาเห็นให้เขางมเล่น
โอ้ย
อุ้ยผมถือยังไงนี่ ฮะ
ไปห้างนี้
นี่ต่อหน้าเจ้านี่ไหม
โอ้ห้างนี้ตื่น หลายแล้วว่ะ ว้าวห้างนี้โคตรหลายเลยห้องมาพอ
จะจ่อมึง ดินได้บ่ อยู่ ตื้นๆแบบนี้ หนีได้บ่ หนีได้ดิ หนีได้ครับผม
เดี๋ยวมัน เล่นตามมือเขาเลยเลยตึกเลย มันเอ้ยมันจ้างหลายฮะ
มืออื่นมาเอาก็ได้
ยืนหลังเขาเอาอ่ะ มากเลย
หน้าหน่า
เอา
เฮียนติดกันใช่ไหม
มันจะมีแต่บางทีเขาอัด มุ้งพอแต่ว่าเขา สัมผัสมือก็ได้นะเลย
พลาดหลายแต่
โอ้
หาหังเหรอพลาด
ฟาดหลายใช่ปะ
อยู่อีกแล้ว โอ้ย
เนี่ยตำมือเขาติดเลย
โมอยู่ เจออีกครับผม โมอยู่ วะ หลายห้างเลยได้ไอ
ฟาดหลายเท่งเดียว
ไปห้างนั้น เรียบร้อยแล้วครับผม พื้หลายครับเป็น10แล้วครับ
หนึ่งอุ้ย
ที่
ไปกันไปกัน เลย
โอ้
นี่ส่งให้จัดการเลย
โอ้โอ้โอ้ผมมีมือถือเหรอ
เพื่อถุงน้ำสิ
บ่แล้วครับไม่ได้ถือมาเนาะถุงมา
เขาพูดถุงน้ำเขาพูดสิได้
มา
ไปไปน้ำ
โอ้ยบ่มีมือถือ
เอาแม่ไปน้ำเอาเอายัดติดถุงอะไรเอา อยู่ข้างในกัน อู้ ตัดแถววะ อยู่ข้างในนี่ก็จะปั่น
โอ้นี่ โอ้โห10 กว่าเลยครับพังนี่
เวลามันหลายบท
เอาว่าได้ครับฟ้าว นี่ต้นนี่
มันตกเรือมันหนี เนี่ย
วันนี้หาอยู่ ปล่อยไว้เดี๋ยวก็มางุบอีกเก่า
ไหนก็หลังมัน
คลิปที่3อยู่บ่ บ่อยู่กับบ่เป็นหยัง4 ตัวเหรอ ปนคนละ2 ตัวก็พอละตัวแม่นบ่ ว่า หูหลายอีหลีครับให้เฉพาะให้นี่ ต้องมี10อะครับ10 กว่า หาท่านได้เหมือนซ้ำได้นี่เฝ้าคำเหรอ นี่ครับผมกำ บ่มีหม่องนั่นเลย4 ตัว
จับมือแลนหนี
วิ่งมาสอนเอารถเวียงผมว่า งุ้มเอาแม่ตาม วิ่งไหม เอาวิ่งคุบหังมาเลยไหมจะว่าคือบ่เนี่ยตามมาอยู่น้ำเล็กๆอ่ะ
มาของคนแล้ว
นี่ เอาไป คุณเล่หลายครับพี่น้องครับให้นี่เอา
ประสบความสำเร็จเลยวะ
ได้สองครับ
ให้เยอะเป็น10อ่ะ
ให้นี่10 กว่า
มา
ได้สอง
จัดการ ไอ้ซี่ตัวดิ
สี่ตัวไปขวาสองได้บ่
ได้ซื้อให้
ดีเอา
เขาละทองตัวละ
มีใครไป
ไป
สุดยอดครับผมเดี๋ยว้
โอ
มื้ออื่นมาจัดอีกครับผมให้นี่ หาให้นี่อีกพร้อมหลาย มันคำแล้ว พอก่อนครับผม
ยอมรับเลยว่าคนได้อีกแค่มือเลย
ติดตามครับกดติดตามไว้ คลิปต่อไป เดี๋ยวมานำมันอีกครับหมายนี่ละ
มันมีตัว
ไป
หาทีมันมีแค่ละ
ประมาณ10 หังครับที่พ่อไว้ให้นี่
นั่นหางหนึ่งไป
ไป
นั่นหางหนึ่ง
เอาอยู่บ่
เอาไป
ฮะแม่นบ่
คนละหางมันละ
แม่นบ่
วันนี้
แม่น บ่แม่น
หาผู้ใดนี่บ่ว่าตัว
บ่อุ้ย เจ้าเห็นบ่นั่น้
อุ ยบอกแล้วเอา
ห้างนี้เอาติ
จะไว้ เอา ถ่ายคลิป
เอาสุดท้ายสุดท้าย
ปื๊ด
สุดท้ายอีหลีครับ ห้างนี่ ห้างใหญ่ครับ
โอ้แสดงเทียม นี่มันเอาง่ายเพราะว่ามันจะกับงาไหม
มันสิอยู่จั่งใดบัดนี้
ทางตรงแล้วมันใกล้มันจะออกไข่แล้วนะ
มันสิอยู่บ่
อยู่ มันใกล้จะออกไข่แล้ว
เอางม
ปื๊ดหลายเลยวะ ฝนมันตกมาแต่เหิงเนี่ย
ก็ชุดแรก
อุ้ย ไหวแล้วไอ้นี่ นี่
แม่นอีหลีติ
แม่นเดียวนี่มันเดียวนี่
เฮ้ยเอางุมมึง
โอ้โห
ห้าได้อีก อุ้ยหลายคัก พี่น้องครับ หลายคักเห็นบ่ครับอยู่งาใหม่ ลงไปบ่ได้ครับเดี๋ยวมันสิน้ำสิกระเทือนคักสองคน ถ่ายอยู่ไกลจังซี่ล่ะ เดี๋ยวค่อยมาจัดมันไหมมื้ออื่น
ก่อนนี่หมด
เอาอันย้วนงาใหม่เมืองนั่นนี่ มันสิอยู่ลักษณะใดอยู่งาใหม่
นี่หางมันน่ะ
ไหนโอ้ครับครับ
เห็นบ่ดิ
คู่ให้นี่หลายคักหลายเนี่ย10 กว่า 12 13 หัง
ฝั่งนี้ว่ะ
โอ้สิรุดแล้ว หลายหลาย เอาหังนี่ต่อไปนี่
เดี๋ยวเอ้ย ใกล้กันเลยว่าสองข้าง ข้างนี้อยู่ยากโดนเด่น พวกน้ำมันเลิก มันวางแผนไว้
งุ้มนะ
คือว่าน้ำมันเลิกมันวางแผนไว้คือว่า ลูกมันต้องออก
อยู่แบบนี้เป็นแต่ได้ยากอยู่ดอก ผมว่าเลย บ่อยู่ อุ้ยพุ่น
ไหน
อยู่ปลายไม้พุ่นนั่นน่ะเห็นบ่ อู้ยมันแล่นลงไปว่าหันนี่
ครั้งหนึ่งนะ
โตมันแล้วผมเห็นโตมัน
มีสองครั้ง
ฮะอุ้ยนั่นน่ะตัวนั้นหลุดลงหันนี่ อยู่งานนั่นเลยอุ้ยบ่เห็นทางนั่นครับผม เห็นโตมันมุดลงไป
เขาว่าจะยกขึ้น
จะลองงุ้มมึงเปียงหามันอยู่หัน
อยู่หันหลัง
อยู่งานนั่นเลยโอ้ยสมพ่อแม่นเห็นโตมัน หังมันอยู่หันอีกหังหนึ่งครับปื๊ดหลายครับ โอ้ยบ่เห็นหังนี่ครับ เจ้ายกขึ้นมันนั่นเลยมันแลนลงเลย มันอยู่ปลายไม้ มันอยู่เงาไม้หมองน้ำ
นี่เห็นปะ
ข่อยว่าลงน้ำแล้วมันหันมันไต่ขึ้นมา
มันก็ก่ออยู่นี่แล้ว
เจ้ายกขึ้นเจ้ายกไม่ขึ้นเห็นโตมันนะ มันไปแล้ว
มันก่ออยู่นี่แล้วก่ออยู่ข้าง เอ๊ะกูข้างไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหทางไหน
กูข้างไหนที่สองข้าง
<laughs> โยนมาเลย พี่โยน
เรียกว่า
อ่ะ พอแล้วครับพี่น้องครับได้หลายแล้ว5ตัว สุดยอด จวด ขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันคลิปต่อไป อีกประมาณ10 ครั้งครับที่มาเอามือหลัง ไปครับผมสวัสดีครับ ลืมกดติดตามกดไลค์กำลังใจ งมแมงดาทีมงานงมแมงดาครับผม
พี่สุดยอดเลยวะหลายครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับผมมือหลังมายามเช้า